สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่น้องทุกคนเด้อครับวันนี้ผม TUTA Farm นะครับสิพาพี่น้องนะครับ มาเบิ่งงัวนะครับที่เอ่อเฮาเลี้ยงไว้อยู่ฟาร์มเฮานะครับว่าเป็นจังใดนะครับมีอ่าโตงามบอนะครับโตอ้วนท้วนสมบูรณ์ดีบอนะครับกับสิมาอัปเดตให้กับพี่น้องในเบิ่งนะครับ ผมอ่านี่ครับเป็นอ่างัวตัวหนาพี่น้องนะครับก็จะเป็น อ่าผมต้องแบ่งแยกก่อนนะครับมีอยู่สามตัวนี้ก่อนนะครับผม ตัวนี้นะครับก็เป็นวัวบรามันนะครับ ตัวผู้นะครับบรามันเลือดร้อยนะครับ ผมที่เขาใส่ในการเป็นพ่อพันธุ์นะครับ ที่ผสมให้ในคอกเฮ้าฟาร์มเฮ้านะครับ ผม ส่วนตัวนี้นะครับเป็นวัวนะครับ ผมเป็นวัวลูกผสมนะครับ ผมที่อ่า ติดบรามันติดอ่าเป็นแม่แม่นะครับก็เป็นลูกผสมมานะครับแล้วเขาเอาไปผสมกับงัว อ่า ที่มันเป็นบรามันเลือดร้อยนะครับ ผลผลิตออกมาได้ก็จะเป็น เอฟ หนึ่ง เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แต่ว่าเขาไม่ได้ตีเบอร์นะครับ ผมแล้วก็ไม่ได้ไปจดนะครับ ว่างัวตัวนี้เป็น เอฟ หนึ่ง นะครับ ผมเขาพยายามเลี้ยงโดยธรรมชาตินะครับให้ครับให้แต่ว่าจริงๆแล้วนะครับ มันคือ เอฟ หนึ่ง แต่ว่าเขาไม่ได้ไปจดให้มันเป็นหลักการเป็นทางการนะครับ ผม อันนี้ครับพี่น้องลองสังเกตเบิ้งนะครับงัวแต่ละตัวนะครับ ก็จะมีลักษณะนะครับที่ค่อนข้างแตกต่างกันนะครับ ผม อ่านี่ครับพี่น้อง ตัวนี้นะครับเป็นงัวประมาณเลือดร้อยนะครับเขาใส่ในการผสมภายในฟาร์มเฮานะครับ นอกจากผสมภายในฟาร์มเฮานะครับเราเขาก็ยังมีการผสมแถวละแวกบ้านหนองเม็กตำบลขอนยูงอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีนะครับสำหรับเกษตรกรที่มีงัวเป็นสัตว์นะครับก็สามารถใช้บริการได้นะครับเขาก็มีบริการอยู่แล้วนะครับอยู่แถวกุดจับนี่เขาก็ไปเซิร์งอยู่แล้วนะครับ ผมนี่ครับค่าผสมนะครับแต่ละครั้งนะครับเขาคิดอยู่ราคา แปดร้อย บาทนะครับ รับประกัน สาม ครั้งเป็นประมาณเลือดร้อยนะครับพี่น้องลองสังเกตเบิ้งนะครับ ผมนี่ครับเม็ดสีแดงๆนะครับ ผม ตอนหาพี่น้องนะครับ เป็นงัวประมาณเป็น ไอ้คนหลายคนถามผมว่าเป็นยังคือบ่ค่อยอ้วนปานใดนะครับถามว่ามันอันนี้คือเขาไม่ได้ขุนอาหารนะครับเขาเลี้ยงโดยใส่หญ้าแล้วก็ใส่เฟี้ยงใส่ฟางนะครับ เป็นหลักเลยนะครับเขาไม่ได้ขุนอาหารให้มันอ้วนเพราะว่าจุดประสงค์เขานะครับ คือปลูกหญ้าเลี้ยงงัวนะครับเขาสิเฮ็ดจังไหนนะครับ ในการลดต้นทุนนะครับ ในการผลิตผลผลิตของเฮาสู่ตลาดนะครับ ให้ให้ได้มีคุณภาพนะครับ โดยที่เฮาบ่ได้อ่าโดยที่เฮาลดต้นทุนนะครับ โดยที่เฮาบ่ใส่หัวอาหารหรืออาหารหรืออาหารข้นนะครับ ผมเฮาจะใส่ฟาง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับใส่หญ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ และที่สำคัญคันเป็นอาหารเสริมอีหลีนะครับ ที่เฮาให้ก็จะเป็นพวกอาฮัมนะครับ ผมแล้วก็พวกต้นกล้วยนะครับ ที่เฮาสับผสมกับฮัมให้งัวกินนะครับ อันนี้คืออาหารเสริมนะครับ พวกเนี้ยก็จะเป็นการลดต้นทุนให้กับเฮาได้นะครับ ผม อ่าฟาร์มของผมนะครับปลูกหญ้าทั้งหมดอยู่ประมาณประมาณนะครับ ประมาณห้าไร่นะครับผมแล้วก็ตอนนี้เฮาเนี่ยเฮามีงัวอยู่สิบตัวนะครับงัวแต่ละตัวก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันนะครับ ผมก็เลยพยายามเรียนรู้แล้วก็ศึกษาว่างัวแต่ละชนิดแต่ละสายพันธุ์นะครับมีข้อดีข้อเสียจั่งใดนะครับเฮาก็สิพัฒนาแล้วก็ปรับเปลี่ยนสายพันธุ์นะครับ จริงๆแล้วนะครับงัวทุกชนิดทุกสายพันธุ์นะครับ มีข้อดีและข้อเสียที่แตกต่างกันนะครับขึ้นอยู่กับเจ้าของสวนหรือเจ้าของฟาร์มนะครับ ว่าต้องการงัวแบบใดนะครับคันเฮาอยากได้งัวที่เนื้อหนังหลายนะครับเฮาก็จะผมก็อยากจะแนะนำเป็นงัวพวกบรามันนะครับผมคันพี่น้องอยากได้ความสูงขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับ ผมก็จะแนะนำให้เป็นพวกบราซิลหรือลูกกระทบนะครับผมแต่ว่าแต่ว่าฟาร์มผมนะครับก็พยายามศึกษาแล้วก็เรียนรู้อยู่ครับว่างัวแต่ละชนิดแต่ละสายพันธุ์เป็นจั่งใดและที่สำคัญนะครับ ผมก็สิเอางัวพวกไทยกลางนะครับ มามาทับนะครับ กับพวกงัวบรามันนะครับ แล้วก็สิเบิ่งลูกของมันนะครับว่าว่าว่าส่งลูกดีบ่นะครับ ให้ผลผลิตดีบ่นะครับ แล้วก็งัวไทกี้นะครับอ่าว่าทับกับพวกบรามันเลือดร้อยแล้วนะครับ มันมันให้ผลผลิตดีบ่นะครับ อันนี้คือมุมมองนะครับ แล้วก็วิสัยทัศน์ที่เฮาที่ไปให้ถึงนะครับ โอเคครับ คลิปนี้นะครับกับพ่อคลินิกกันเด้อครับถ้าพี่น้องถึงใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับ TUTA Farm เด้อครับ ขอบคุณครับ